กฎเหล็ก สิบ ข้อการลงทุนให้ประสบความสำเร็จแบบ Peter Lynch Peter Lynch เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่เป็นระดับตำนานเลยนะ เขาเป็นอดีตผู้จัดการกองทุนของกองทุนชื่อ Fidelity Magellan Fund นะครับ ซึ่งกองทุนนี้สามารถทำผลตอบแทนที่ดีอย่างต่อเนื่องได้เนี่ยเป็นระยะเวลาเป็น สิบ สิบ ปีเลย ซึ่งสิ่งที่ทำให้ Peter Lynch เนี่ยเขาโด่งดังขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่ผลตอบแทนของเขานะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องวิธีการลงทุนของเขา แล้วก็ philosophy การเลือกหุ้นของเขานะครับ ที่มันง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากและให้ผลตอบแทนที่ดีได้ วันนี้เองเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องหลักการลงทุนของ Peter Lynch ให้ทุกคนฟังนะครับ ว่าเขามีหลักการลงทุนเป็นยังไงบ้าง ต่อไปนี้นะครับคือเคล็ดลับการลงทุน สิบ ข้อของ Peter Lynch นะครับที่ผมอยากจะบอกให้ทุกคนเนี่ยศึกษาไว้เพื่อจะเอาไปใช้ได้ในการลงทุนครับข้อที่หนึ่งนะครับ Peter Lynch เขาบอกว่าคุณควรจะลงทุนในสิ่งที่คุณรู้เท่านั้น คือถ้าคุณรู้จักธุรกิจไหนดี ให้ลงทุนในธุรกิจนั้นเท่านั้นนะครับ อย่าไปลงทุนนอกขอบเขตธุรกิจที่คุณรู้นะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันตรงกับสิ่งที่ Warren Buffett เรียกว่า Circle of Competence นะครับ ก็คือลงเฉพาะในสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญเท่านั้น เช่น ถ้าคุณเป็นหมอ คุณอาจจะเข้าใจเรื่องโรงพยาบาลได้ดีกว่าคนอื่นๆอย่างเงี้ย อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของคุณละ คุณก็ควรจะลงทุนในหุ้นโรงพยาบาล อันนี้ก็เป็นบทเรียนแรกนะครับที่ Lynch เขาอยากจะบอกทุกคนนะครับ ลงทุนเฉพาะในสิ่งที่คุณรู้เท่านั้น ข้อที่สองนะครับ Peter Lynch เขาบอกว่าให้มองหาหุ้นที่มีการเติบโต เพราะว่าการที่ราคาของหุ้นเนี่ยมันจะเติบโตได้เนี่ยมันมาจากการที่พื้นฐานของหุ้นรายได้ของหุ้นกำไรของหุ้นนั้นเนี่ยมีการเติบโตครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้ราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นไปเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องหาหุ้นที่มีการเติบโตจริงไหมครับ มันก็จะไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ถ้าเราอยากจะให้ราคาหุ้นขึ้น แต่เราไปลงทุนหุ้นที่ไม่มีการเติบโตหรือว่ากำลังถดถอยอยู่ อย่างที่สามนะครับ ข้อนี้สำคัญมากเลย และผมเชื่อว่าเป็นจุดอ่อนที่นักลงทุนทั่วไปเนี่ยมักจะเจอกันนะครับ ก็คือให้หลีกเลี่ยงความคิดแบบฝูง หรือว่าถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า herd mentality ก็คืออย่าไปตามชาวบ้านเขา ให้เรามีความเป็นตัวของตัวเอง หุ้นตัวไหนที่ชาวบ้านเขาเฮโลกันไปลงเนี่ยนะ มันก็มีโอกาสสูงที่เขาจะไปซื้อจนผลักดันราคาของหุ้นเนี่ยจนมันเกินพื้นฐานได้ ก็เรียกได้ว่าหุ้นตัวนั้นมันก็จะแพงไปแล้ว และหลังจากนั้นเองเนี่ยถ้าพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นมันไม่ได้ดีอย่างที่ทุกคนคิดจริง ราคาหุ้นมันก็จะตกลงมาทำให้พอร์ตของเราเนี่ยเสียหายหนักได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาลงทุนเนี่ยอยากให้มีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็อย่าไปตามฝูงชนมากครับ ข้อสี่ ความอดทน Peter Lynch เขาบอกว่าเวลาเราถือหุ้นเนี่ยนะเราจะต้องอดทนอยู่กับมัน ถ้าเราได้หุ้นที่มันมีการเติบโตมี business model ที่ดี บางทีเนี่ยราคาหุ้นมันอาจจะยังไม่ขึ้น มันอาจจะไม่มีใครเห็นความดีของหุ้นตัวนี้ แต่ถ้าเรามั่นใจว่าหุ้นของเราเนี่ยมันเป็นหุ้นที่ดีอยู่แล้ว เราควรจะต้องอดทนอยู่กับมันให้นานที่สุด ตราบเท่าที่พื้นฐานของมันยังดีอยู่ ข้อห้าครับ ซื้อหุ้นมูลค่าต่ำนะฮะ จริงๆ อันนี้เนี่ยมันลักษณะคล้ายๆกับสิ่งที่เสี่ยยักษ์พูดในคลิปที่ผ่านมานะครับ เสี่ยยักษ์เนี่ยเขาบอกว่า ให้ซื้อหุ้นทางต่ำ Peter Lynch เขาบอกให้ซื้อหุ้นตอนมูลค่ามันต่ำๆก็คือเขารอให้หุ้นเนี่ยมันมีการปรับฐานลงมามีการ cool down ลงมาหน่อยก็คือเขาจะไม่ไปนั่งไล่ซื้อหุ้นที่มันกำลังร้อนแรงอยู่แต่ว่าดูว่าหุ้นเนี่ยมันมีการลงมาหรือยัง แล้วหุ้นตัวนั้นเองเนี่ยมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งหรือไม่นะครับถ้าเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งมีอนาคตการเติบโตที่ดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหุ้นเหล่านั้นก็จะมีการกลับตัวและสามารถกลับไปเติบโตได้ในที่สุดครับข้อหกนะครับ ให้ความสำคัญกับ metric ทางการเงิน Peter Lynch เนี่ยเขาแนะนำนะครับว่านักลงทุนเนี่ยควรจะให้ความสำคัญและสนใจกับ metric ทางการเงินนะเพราะว่า metric ทางการเงินเนี่ยจะเป็นตัวบอกได้ว่าหุ้นของคุณที่คุณกำลังถืออยู่เนี่ยมันกำลังดีขึ้นหรือว่ามันกำลังจะแย่ลง metric ทางการเงินที่สำคัญก็จะมีพวกแบบ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี Net Profit Margin Gross Profit Margin อัตราการเติบโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยจะต้องติดตามเพราะว่าการลงทุนเนี่ยขึ้นชื่อว่ามันมีความเสี่ยงแล้วเนี่ยแปลว่าสถานการณ์เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมคุณจะต้องติดตาม metric ทางการเงินอย่างใกล้ชิดข้อเจ็ดนะครับมาดูหุ้นในเชิงคุณภาพบ้างนะครับ Lynch เขาบอกว่าให้เราเนี่ยพิจารณาเรื่องการแข่งขันด้วยเพราะว่าหุ้นทุกตัวเนี่ยมักจะมี market positioning เป็นของตัวเองหลายคนอาจจะชอบลงทุนในหุ้นที่เป็นผู้นำตลาดบางคนอาจจะไม่ได้ลงทุนในหุ้นผู้นำตลาดนะแต่ไปลงทุนในหุ้นที่กำลังเติบโตกำลังจะขึ้นมาเป็นผู้นำตลาดเรียกได้ว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยจะต้องศึกษาคู่แข่งของหุ้นของเราด้วยว่าเขาทำได้ดีไม่ดีเป็นยังไงแล้วมีการแข่งขันกับบริษัทที่เราถืออยู่เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับมันทำให้อนาคตการเติบโตของเราเนี่ยมันแย่ลงหรือเปล่าหรือว่าคู่แข่งก็อาจจะอ่อนแอแพ้ไปอย่างเงี้ยจะทำให้บริษัทของเราเดี๋ยวดีขึ้นไหมอันนี้คือความสำคัญของการวิเคราะห์คู่แข่งแล้วก็การพิจารณาเรื่องการแข่งขันครับข้อแปดนะครับ Lynch เขาบอกว่าเราเนี่ยควรจะกระจาย portfolio การลงทุนของเราด้วยนะไปอยู่ในอุตสาหกรรมแล้วก็ประเภทสินทรัพย์ที่มีความแตกต่างกันนะครับเพราะจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะจัดการกับความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มผลตอบแทนในระยะยาวได้เช่นถ้าเกิดเรามีหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมน้ำมันแล้วเนี่ยเราควรจะมีการกระจายความเสี่ยงไปอยู่ในหุ้นค้าปลีกไปอยู่ในหุ้นอาหารหุ้นโรงแรมการกระจายความเสี่ยงเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่านักลงทุนรายย่อยหลายๆคนเนี่ยทำผิดอยู่นะครับเพื่อนของผมคนหนึ่งนะเขาบอกว่าเนี่ยเขามีการกระจายความเสี่ยงไปหุ้นห้าตัวครับตัวแรกคือปตทตัวที่สองคือไทยออยล์ตัวที่สามคือเอสโซตัวที่สี่คือบางจากตัวที่ห้าคือปตทสผนี่ฮะเห็นไหมครับว่าการกระจายความเสี่ยงไปหุ้นห้าตัวที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้กระจายความเสี่ยงเลยก็ได้นะเพราะคุณดันไปลงในหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันหมดเลยเวลาหุ้นเหล่านี้มันขึ้นมันก็จะขึ้นพร้อมๆกันเวลามันลงราคาน้ำมันลงราคาปิโตรเคมีลงหุ้นเหล่านี้มันก็จะลงพร้อมๆกันเช่นกันอันนี้เป็น key สำคัญในการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตหุ้นนะครับถัดมานะครับข้อที่เก้านะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผมเรียกได้ว่ามันมีความสำคัญมากๆเช่นกันก็คือการรักษา ระเบียบวินัยครับ Lynch เนี่ยเขาก็เตือนนักลงทุนนะครับว่าห้ามตัดสินใจลงทุนแบบหุนหันพลันแล่นหรือใช้อารมณ์เป็นอันขาด แต่เขาแนะนำให้ปฏิบัติตามกลยุทธ์การลงทุนอิงจากการวิจัยและการวิเคราะห์อย่างถ่องแท้ ก็คือว่าเวลาเราเห็นหุ้นมันขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดเป็นหุ้นที่เอ๊ะเราอาจจะไม่ได้เข้าใจ เราอาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่ดีเพียงพอ เราก็ต้องมีระเบียบวินัยที่จะไม่เข้าไปเล่นในเกมนั้น อันนี้คือตัวอย่างของการรักษาระเบียบวินัยแบบนักลงทุนครับ ข้อ สิบ ข้อสุดท้ายนะครับ Peter Lynch เขาบอกว่านักลงทุนควรที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเอง แล้วก็ใช้มันเนี่ยในการปรับกลยุทธ์การลงทุนของคุณ ซึ่งเมื่อคุณทำอย่างนั้นเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเราก็จะเรียนรู้จากความล้มเหลวของตัวเราใช่ไหมเราจะได้วิธีการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเรามากขึ้น และสามารถที่จะปรับแต่งแนวทางการลงทุนทำให้คุณเนี่ยเป็นนักลงทุนที่ดีขึ้นได้นะครับทั้งหมดนี้นะครับ สิบ ข้อเนี่ยก็เป็นหลักการการลงทุนของ Peter Lynch แบบคร่าวๆนะครับ หวังว่า สิบ ข้อนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนสามารถที่จะเอาไปต่อยอดเรื่องการลงทุนให้ได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับ และถ้าใครอยากจะศึกษาเรื่องการลงทุนของ Peter Lynch ให้มากขึ้นเนี่ยผมก็มีหนังสือแนะนำนะครับ ชื่อว่า One Up on Wall Street นะครับ ก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมชอบมากของ Peter Lynch เลย ใครสนใจสามารถที่จะไปหาซื้อมาอ่านเพื่อเติมความรู้ให้กับการลงทุนของตัวเองได้ครับ